สีกับมาลัยเป็นคู่สามีภรรยาที่ยังอยู่ในวัยหนุ่มสาว ทั้งสองต่างมาจากครอบครัวที่ไม่ได้ร่ำรวย แต่สีเป็นคนขยันมาก เขาเคยเป็นลูกจ้างให้กับโรงสีแห่งหนึ่ง ด้วยความขยันขันแข็งทำงานหนักอย่างไม่ย่อท้อ ก็ทำให้เขามีเงินเก็บเอาไว้ เพราะเป็นคนรู้จักกินรู้จักใช้นั่นเอง ต่อมาเขาได้พบรักกับมาลัย หญิงสาวที่มาเป็นลูกจ้างช่วยเลี้ยงลูกให้กับเฒ่าแก่โรงสี ทั้งสองต่างเป็นคนขยันขันแข็งทั้งคู่ เมื่อเฒ่าแก่และเมียเห็นว่าทั้งสองชอบพอกัน ก็ได้บอกให้สีไปสู่ขอ ตกแต่งมาลัยให้ถูกธรรมเนียม แม่ของมาลัยเป็นหญิงม่ายที่ปากร้าย ด่าเก่ง แต่นางก็รักลูกสาวของนางมาก เมื่อเห็นว่ามาลัยผู้เป็นลูก รักกับไอ้หนุ่มชื่อสีคนขยันคนนี้มาก นางจึงเรียกสินสอดพอเป็นพิธีเท่านั้น เพราะอยากให้สีเอาเงินเก็บไปไว้สร้างตัวมากกว่า เมื่อตกแต่งกันเป็นเรื่องเป็นราวแล้ว สีก็ทำงานอยู่กับเฒ่าแก่ต่อไปอีกปี เพื่อเก็บเงินให้ได้อีกก้อน เขาอยากเอาเงินไปลงทุนตั้งเนื้อตั้งตัว เปิดร้านขายข้าวสาร โดยจะขอซื้อข้าวจากโรงสีของเฒ่าแก่นำไปขายที่ร้านของเขา เฒ่าแก่ได้ฟังแนวคิดของลูกจ้างก็นึกชอบใจ และเอ่ยปากว่าพร้อมจะสนับสนุนคนขยันขันแข็งแบบสี เมื่อชายหนุ่มเก็บเงินได้ก้อนหนึ่งแล้ว ก็พามาลัยออกจากการเป็นลูกจ้างเฒ่าแก่โรงสี เขามาเช่าห้องเล็กๆในตลาดริมน้ำแล้วก็เริ่มค้าขายข้าวสาร แต่เปิดร้านได้ไม่นานมาลัยก็ตั้งท้องและคลอดลูกคนแรกออกมาเป็นหญิง ผิวสีคล้ำหน้าตาไม่ได้น่ารักเป็นพิเศษ แต่ดวงตาก็กลมโตสดใส ด้วยความยุ่งกับงาน ทั้งสองเลยส่งลูกสาวไปให้แม่ของมาลัยเลี้ยงดู เยปรางแม่ของมาลัยได้ตั้งชื่อหลานสาวว่าสายบัว และนางก็รักและเอ็นดูหลานสาวคนแรกมาก เพราะเห็นว่าพ่อแม่เอาแต่ค้าขายและทำงานจนไม่ได้ใส่ใจลูกคนนี้เท่าไหร่นัก กิจการค้าขายของสองผัวเมียไปได้เรื่อยๆ ไม่ได้ขายดิบดีหรือได้กำไรอะไร แต่ก็ไม่ได้ขาดทุน เรียกว่าไปแบบเรื่อยๆมาเรียงๆ แต่พอได้กำไรนิดหน่อย สีก็จะไปตุนข้าวสารกับข้าวเปลือกเอาไว้ ต่อมาไม่นานก็เกิดเหตุการณ์ทุพพิกภัย ฝนไม่ตกตามฤดูกาลเพราะปลูกข้าวได้ไม่ดี และเป็นช่วงที่มาลัยตั้งท้องลูกคนที่สองพอดี เวลานั้นข้าวสารและข้าวเปลือกขายได้ราคาดีมาก สีกับมาลัยที่ตุนข้าวสารเอาไว้เยอะก็ยิ้มออกเพราะเขาทำกำไรจากการค้าครั้งนี้ได้มากโข เขากลายเป็นเศรษฐีย่อมๆเลยทีเดียว ส่วนเฒ่าแก่ก็รวยจนไม่รู้จะรวยอย่างไร แต่ก็ยังแบ่งข้าวสารให้สีกับมาลัยเพื่อนำมาขายในราคาที่เป็นไปตามตลาด แต่ก็ไม่ได้แพงจนสองสามีภรรยาไม่ได้กำไร เหนื่อยมาหลายปี พอเห็นเงินวันนี้ก็ค่อยหายเหนื่อยหน่อย สีบอกกับมาลัยผู้เป็นภรรยา
ใช่จ้าไม่เสียแรงที่เราตุนข้าวสารเอาไว้ เราเนี่ยโชคดีจริงๆสงสัยว่าลูกในท้องคนนี้จะให้โชคนะพี่
มาลัยเอ่ยพร้อมกับลูกท้องที่โป่งนูนของตน จริงด้วย พอมาลัยท้อง ร้านเราก็ขายดีเลย ลูกค้ำลูกคูณจริงๆลูกพ่อเอ้ย สีเห็นด้วยกับภรรยาและเดินเข้ามาลูบท้องมาลัยด้วยความรักใคร่ เมื่อครบกำหนดคลอด เด็กน้อยที่มาลัยคลอดออกมาเป็นผู้หญิง ผิวพรรณขาวผ่องตัวอ้วนจ้ำม่ำ น่ารักน่าชัง เพราะมาลัยกินแต่อาหารดีๆเพื่อบำรุงครรภ์ของตนเอง ไม่เหมือนตอนท้องลูกคนแรกที่กินอยู่ตามที่มี ไม่ต้องบอกเลยว่าทั้งสีและมาลัยจะรักลูกสาวคนที่สองมากเพียงใด กิจการที่บ้านก็ยิ่งเจริญขึ้นเรื่อยๆ ทั้งสองตั้งชื่อลูกคนนี้ว่าสร้อยทอง เป็นเหมือนสร้อยทองที่คล้องใจทั้งสองคนเอาไว้ และยังเป็นของมีค่าอีกด้วย ตอนที่สร้อยทองพูดคำแรกได้ เจ้าของห้องเช่าในตลาดก็บอกขายห้องเช่านี้ให้กับทั้งสองคนในราคาไม่แพง ทั้งสองยิ่งเชื่อกันว่าสร้อยทองนี้คือลูกที่มาช่วยหนุนดวงให้ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ดูจะง่ายดายคล่องตัวไปเสียทั้งหมด สีถึงกับจ้างคนมาเป็นพี่เลี้ยง คอยเลี้ยงดูสร้อยทองอย่างดี ลิ้นไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอม ไปไหนมีแต่พี่เลี้ยงคอยอุ้มโอแทบไม่ต้องเดินดินเลยทีเดียว นางปรางเห็นอย่างนั้นก็ออกปากปรามว่าเลี้ยงลูกให้ติดดินบ้าง เพราะทั้งสองก็มาจากชาวบ้านหาเช้ากินค่ำมาก่อน ทำไมพอมีลูกกลับเลี้ยงลูกราวกับเป็นลูกพระยานาหมื่น สีไม่ฟังคำเตือนของแม่ยาย เพราะเชื่อว่าสร้อยทองคือลูกที่นำโชคมาให้กับเขาและมาลัย แม่อย่าพูดอย่างนั้นนะ สร้อยทองเป็นลูกค้ำลูกคูณของฉันกับมาลัย ทำให้ฉันกิจการรุ่งเรืองขึ้นเรื่อยๆ ฉันก็ต้องดูแลเขาให้สมกับที่เขาเป็นเหมือนลูกที่เทวดาส่งมาเกิด
เออ ระวังเถอะมึงไอ้สี ถ้าตามใจมันอย่างเงี้ย วันหนึ่งมันร้องอยากจะได้บ้านหลังใหญ่เท่าวัง มึงจะต้องไปกู้หนี้ยืมสินมาปลูกบ้านให้มัน หรือเผื่อมันอยากได้เทวดามาเป็นผัว มึงไม่ต้องพามันเหาะขึ้นไปบนฟ้าเลยหรือวะ
ยายปรางเอ่ยประชด แล้วจูงสายบัวหลานสาวคนแรกกลับบ้าน สายบัวโตมากับยายโดยแท้จริงพ่อกับแม่แทบไม่ค่อยมาให้เห็นหน้า พอเธอขอให้ยายพาไปหาพ่อกับแม่ที่ร้านขายของในตลาด ทั้งสองก็บ่นว่ามาทำไมให้เกะกะวุ่นวาย
หนูช่วยแม่ขายของได้นะจ๊ะ
สายบัวในวัย10 ขวบเอ่ยกับแม่เพราะอยากให้แม่รู้ว่าเธอโตพอจะช่วยพ่อกับแม่ค้าขายได้แล้ว ไม่ต้องมาเกะกะแถวนี้ ถ้าอยากมาหาก็ไปอยู่ในครัวโน่น ตัวดำเป็นถ่านพลอยจะทำให้ลูกค้าฉันรังเกียจ สีเอ่ยว่าลูกสาวแบบนั้น เมื่อเดินออกมาจากในร้าน แล้วมาเจอลูกสาวคนโตกับเมียของเขายืนอยู่ด้วยกัน
น้อยไอ้สี เอ็งพูดมาได้ยังไง สายบัวมันก็ลูกเอ็งเหมือนกันนะ
เยปรางที่อยู่แถวนั้นได้ยินก็ร้องว่าลูกเขย
แม่ อย่าไปว่าพี่สีเขาเลย
มาลัยรีบปรามแม่เพราะไม่อยากให้มีปากเสียงกัน กลัวจะเสียงดังจนกลายเป็นจุดสนใจของผู้คนที่เดินไปเดินมาในตลาด
ก็เอ็งดูปากมันสิ ลูกมันแท้ๆมาทำรังเกียจ มึงก็ทำมันออกมาให้เป็นตัวเป็นตน แค่มันผิวคล้ำนิดหน่อยทำมาเกลียดลูกตัวเอง
ยายปรางยังไม่วายบ่นอีก แม่พามันกลับบ้านไปเถอะ เอาเงินไปซื้อขนมให้มันกลับไปกินที่บ้านด้วย สีตัดบทแล้วยื่นเงินให้กับแม่ยายเพราะอยากให้นางพาสายบัวกลับบ้านไปเร็วๆไม่รู้เป็นอะไรเขาไม่ค่อยถูกชะตากับลูกสาวคนนี้เอาเสียเลย ฝ่ายสายบัวที่ได้ยินพ่อกับยายเถียงกัน หนูน้อยก็น้ำตาตกใน รู้สึกเสียใจที่พ่อแม่ไม่เคยมอบความรักและความใส่ใจให้กับตนเลย ทั้งสองเอาแต่อุ้มโอน้องสาวคนเล็กอย่างสร้อยทองส่วนเธอก็อยู่กับยายตั้งแต่จำความได้ พอเห็นและได้ยินคำพ่อวันนี้ หนูน้อยก็ไม่เคยรบเร้าให้ยายปลางพาเธอมาที่ตลาดเพื่อหาพ่อกับแม่อีกเลย สายบัวเติบโตเป็นสาวโดยมียายปรางคอยสั่งสอน แม้แกจะเป็นคนปากจัดด่าเป็นไฟ แต่ก็พูดกับหลานสาวไพเราะมาก และสอนหลานเรื่องการบ้านการเรือนทุกอย่าง สายบัวก็ช่วยงานยายทุกอย่างเช่นกัน เมื่อโตขึ้น และรู้จักการดูแลตัวเองมากขึ้น ผิวคล้ำที่ได้รับการดูแลก็ดูนวลเนียนสวยตามวัยสาว ไม่นานนักก็มีชายหนุ่มมาชอบพอ เขาเป็นลูกของแม่ม่ายคนหนึ่งที่พ่อป่วยเสียชีวิต ชายหนุ่มชื่อเจ้าไม้ ขยันขันแข็งทำนาหลายไร่ด้วยตัวเอง ตั้งแต่พ่อตายเขาก็เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงหลักของครอบครัว ดูแลแม่กับน้องสองคนอย่างดี ยายปรางรู้สึกถูกชะตากับไม้ เพราะเห็นว่าเขาเป็นคนขยันขันแข็ง หนักเอาเบาสู้ จึงไม่กีดขวางความรักของหลาน ส่วนสร้อยทองโตมาแบบลูกคุณหนู ลูกสาวร้านขายข้าวสารในตลาด งานการไม่ต้องหยิบต้องจับทำอะไร พ่อแม่มีลูกจ้างมาคอยทำงานบ้านให้ทุกอย่าง ทั้งหุงหาอาหาร ทั้งดูแลความสะอาดบ้าน และซักเสื้อผ้าให้ เรียกว่ามือไม้บอบบาง ไม่เคยหยิบจับงานบ้านงานเรือนเลยสักอย่าง ด้วยหน้าตาที่สะสวยและผิวพรรณขาวผุดผาด ทำให้มีหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่มาติดพันมากมาย แต่สร้อยทองดูจะชอบพอกับโต ลูกชายของเศรษฐีใหญ่ในอำเภอมากที่สุด เพราะคิดว่าหากได้แต่งงานกันไป หล่อนคงจะสบาย ไม่ต้องทำงานอะไรให้ลำบาก สายบัวกับไม้คบหากันได้ร่วมปี ไม้ก็ให้แม่มาสู่ขอสายบัวจากยายปราง ยายปรางบอกว่าต้องบอกเรื่องนี้ ให้พ่อกับแม่ของสายบัวเป็นคนอนุญาต เพราะนางเป็นแค่ยายเท่านั้น แล้วพอไม้ไปสู่ขอสายบัวจากสีกับมาลัย สีก็พูดแบบเสียไม่ได้ โอ้ย ไม่ต้องมีเงินขันหมากอะไรมากมายดอก แค่มันมีคนตกแต่งเอาไปเป็นเมีย แค่นี้ก็บุญหัวมันแล้ว นึกว่าจะเป็นสาวเถือแก่คาเรือนสีอีก สีพูดไม่ไว้หน้าลูกสาวเลยสักนิด สายบัวได้แต่ก้มหน้าน้ำตาตกใน น้อยใจที่พ่อแม่ไม่เคยรักเธอเลย ไม่นานหลังจากนั้น งานแต่งอันแสนเรียบง่ายของไม้กับสายบัว ก็จัดขึ้นที่บ้านของยายปราง สีกับมาลัยมาร่วมงาน แต่ครู่เดียวก็กลับไปที่บ้านในตลาดริมแม่น้ำ ไม่ได้อยู่รอส่งตัวลูกสาวเข้าหอด้วยซ้ำ ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของยายปราง ยายปรางอวยพรให้สองหนุ่มสาว อยู่กินกันด้วยความรักความเข้าใจ ช่วยกันทำมาหากิน ทำมาหาเก็บ ทั้งสองกราบขอบคุณยายปรางด้วยความซาบซึ้งใจ หลังจากสายบัวแต่งงานไป ก็ยังอยู่ที่บ้านของยายปราง เพราะเป็นห่วงยาย ส่วนแม่ของไม้นั้น มีน้องชายและน้องสาวคอยดูแล แต่ชายหนุ่มก็ไปทำนาที่บ้านของตนแต่เช้าทุกวัน ไม่กี่เดือนต่อมา โตก็ให้พ่อที่เป็นเศรษฐีใหญ่มาสู่ขอสร้อยทอง โดยให้สินสอดมากมาย ทั้งที่ดินกับเงินและทอง สีกับมาลัยเองก็จัดงานแต่งให้ลูกสาวอย่างยิ่งใหญ่ สมศักดิ์ศรีลูกพ่อค้าใหญ่กับลูกเศรษฐีใหญ่ งานแต่งของทั้งสองถูกร่ำลือถึงความยิ่งใหญ่ไปทั่วคุ้งน้ำ สายบัวไม่ได้คิดน้อยใจเลย ที่พ่อแม่ให้ความสำคัญกับน้องมากถึงเพียงนั้น เธอมีความสุขดีกับคู่ชีวิต และการได้ดูแลยาย ส่วนสร้อยทองนั้น ด้วยความที่ไม่เคยทำงานบ้านเลยสักอย่าง แถมยังตื่นสายโด่งทุกวัน เมื่อแต่งงานแล้วไปอยู่บ้านสามี นางลำดวนแม่ของโตก็ออกอาการรังคัดรังแค ไม่ชอบลูกสะใภ้ใหญ่ที่ขี้เกียจไม่เอาไหน หุงข้าวหุงปลาไม่เป็น นอนตื่นสาย งานบ้านงานเรือนก็ทำไม่เป็นสักอย่าง แม้ในบ้านของนางจะมีคนรับใช้มากมาย แต่อย่างน้อย นางก็คิดว่าสร้อยทองควรจะทำอะไรเป็นบ้าง ไม่ใช่เอาแต่กรีดกรายมือไม้บอบบางเช่นนี้ นางลำดวนจึงจ้องคอยเหน็บคอยด่าสร้อยทองตลอด ฝ่ายสร้อยทองที่โตมาแบบถูกพะเน้าพนอเอาใจ ก็ไม่ทนที่จะโดนแม่สามีด่าว่า นางเถียงกลับทุกคำทำให้บ้านร้อนเป็นไฟ โตเองก็ห้ามไม่ถูกเพราะฝ่ายหนึ่งก็แม่ฝ่ายหนึ่งก็เมีย และเมื่อบ้านร้อนเป็นไฟ โตก็หาทางออกไปผ่อนคลายหาความสบายใจนอกบ้าน ไม่นานนักก็ไปติดแม่ม่ายที่เป็นแม่ค้าขายผักในตลาดเข้าจนได้ สร้อยทองรู้เรื่องก็ตามมาอาละวาด ด่าทอลั่นตลาดกลายเป็นขี้ปากให้ชาวบ้านนินทากันไปทั่ว แรกๆทุกคนก็ว่าโตเจ้าชู้ไม่ซื่อสัตย์กับเมีย แต่พอนางลำดวนแม่ของโตไปปล่อยข่าวว่าสร้อยทองทำให้บ้านเรือนร้อนเป็นไฟต่างหาก โตถึงได้ออกมาหาความสบายใจข้างนอก เลยกลายเป็นว่าตอนนี้ ผู้คนพากันซุบซิบนินทาสร้อยทองแทน ว่าหล่อนสวยแต่รูปจูบไม่หอมทำอะไรก็ไม่เป็นเหยียบขี้ไก่ก็ไม่ฝ่อ สร้อยทองทนไม่ไหว ยื่นคำขาดให้โตเลิกกับเมียน้อย แล้วแยกออกมาปลูกเรือนต่างหากแม่เขาจะได้ไม่มายุ่งด้วย โตอิดออดเพราะแม่ก็ยื่นคำขาดว่าถ้าแยกเรือนโตจะไม่ได้สมบัติจากพ่อกับแม่เลยสักแดงเดียว สร้อยทองผู้ไม่เคยต้องอดทนอะไรมาก่อน พอได้รู้เหตุผลที่สามีไม่ยอมแยกบ้านเธอก็อาละวาด
แกรักแม่ของแกมากใช่ไหม งั้นเราเลิกกัน เอาทองมาให้ฉัน ฉันจะไปตั้งตัว แล้วแกจะไปมีเมียใหม่ที่ไหนก็ไป
โตงอนงอไม่ยอมเลิกแต่สร้อยทองก็ทิฐิแรง สุดท้ายด้วยแรงยุของแม่ก็ทำให้ชายหนุ่มยอมเลิกกับสร้อยทอง เมื่อเลิกรากันแล้ว สร้อยทองก็หอบสินสอดกลับบ้านของนางแบบไม่สนใจสายตาใคร ไม่สนคำติฉินนินทาของใครทั้งนั้น แถมยังทำตัวเป็นแม่ม่ายกระดังงาลนไฟ แต่งตัวสวยๆไปเที่ยวที่นั่นที่นี่ประจำไม่สนใจการงานที่ร้าน ทั้งที่พ่อแม่ก็แก่ลงทุกวันซ้ำยังช้ำใจจากคำคนนินทาลูกสาวของตนด้วย ส่วนชีวิตของไม้กับสายบัวนั้นก็ค่อยเป็นค่อยไป จนกระทั่งวันหนึ่งทางการจะทำถนนเพื่อเป็นทางสัญจรแทนการเดินทางทางน้ำ ถนนเส้นนั้นต้องตัดผ่านที่นาของไม้ ทำให้ไม้และครอบครัวได้เงินชดเชยมาเป็นจำนวนมาก เขายังสร้างร้านขายของเบตเตอร์เลดริมถนนที่เป็นทางสัญจรแห่งใหม่ด้วย เมื่อมีถนนที่ไปมาสะดวก ความเจริญก็ย้ายจากตลาดเก่าริมน้ำมายังตลาดริมถนน ซึ่งไม้กับพี่น้องก็ขยับขยายลงทุนทำตลาดให้คนเช่า ที่บ้านเขาก็เก็บค่าเช่าได้เป็นกอบเป็นกำร่ำรวยขึ้นมาอย่างรวดเร็ว ตรงข้ามกับพ่อแม่ของสายบัวที่การค้าซบเซาลงไปเรื่อยๆ เพราะความเจริญตอนนี้ได้ย้ายจากริมน้ำไปที่ริมถนนหมดแล้ว ข้าวสารที่เคยขายได้ก็ขายได้น้อยลง จนสุดท้ายก็ต้องปิดร้านในที่สุด โดยที่สร้อยทองก็ยังทำตัวเหมือนทองไม่รู้ร้อนผลาญเงินทองพ่อแม่ไปวันๆ เพราะหลังๆหล่อนเริ่มรู้จักการเข้าไปเล่นพนันในบ่อน สีและมาลัยกลัวว่าเงินทองที่สะสมเอาไว้จะหมดเข้าสักวันหนึ่ง จึงเอ่ยปากติติงลูกสาวเป็นครั้งแรกตั้งแต่เป็นพ่อลูกกันมา สร้อยทองเอ้ย ลูกไม่คิดจะทำงานทำการบ้างหรือ เอาแต่ใช้เงินเก่าของพ่อแม่ไปวันๆ เงินมันจะหมดลงสักวันนะ ลูกก็เห็นว่าตอนนี้พ่อกับแม่ไม่มีร้านแล้ว เราอยู่ได้เพราะเงินเก่านะลูก
จะต้องทำงานทำไม เงินเก็บพ่อเยอะแยะใช้ชาตินี้ก็ไม่หมดหรอก อีกอย่าง พ่อก็บอกฉันเองนี่ว่าฉันเป็นลูกค้ำลูกคูณ เดี๋ยวการค้าของพ่อก็ต้องกลับมาเจริญอีกแน่นอน
จะกลับมาค้าขายดีได้ยังไง แกก็เห็นว่าเขาย้ายไปทำการค้าริมถนนกันหมดแล้ว
พ่อก็ไปเปิดร้านที่นั่นสิไม่เห็นจะยาก
สร้อยทองพูดเหมือนทุกอย่างมันง่ายไปหมด และไม่รู้ว่าตอนนี้ ห้องแถวในตลาดใหม่ราคาแพงลิบลิ่วจนไม่กล้าจะเอาเงินเก็บไปลงทุนแล้ว แถมสร้อยทองก็ยังผลาญเงินไปกับการเล่นพนันในบ่อนไม่เว้นแต่ละวัน
แกพูดเหมือนมันง่ายไปหมด
มาลัยว่าลูกสาว
จะคิดให้ปวดหัวไปทำไมแม่ ไม่มีห้องเช่าเปิดร้านแม่ก็ไปง้อขอพี่ไม้กับนางสายบัวสิได้ข่าวว่ามันเป็นเจ้าของตลาดไม่ใช่หรอ คิดมากปวดหัวฉันไปดีกว่า
แล้วสร้อยทองก็เดินหน่วยนาดออกจากบ้านไป ทิ้งให้พ่อกับแม่นั่งน้ำตาตก ผ่านไปไม่นานนักก็มีข่าวลือหนาหูว่าสร้อยทองไปติดพันข้าราชการหนุ่มที่เพิ่งย้ายมาใหม่ โดยที่หนุ่มคนนั้นมีเมียอยู่แล้วในเมืองหลวง แต่เป็นเพราะหล่อนไม่อยากมาลำบากที่นี่เลยไม่ยอมมาอยู่กับสามีด้วย เท่ากับว่าสร้อยทองเป็นเมียน้อยของเขาอย่างน่าชื่นตาบาน ลืมที่ตนเองเคยไปด่าเมียน้อยของสามีในอดีตของตนไปหมดแล้ว สีกับมาลัยอับอายจนไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน จึงเซ้งร้านในตลาดเก่า และแบกหน้ากลับไปขออาศัยอยู่กับนางปลางที่ตอนนี้อยู่แบบสุขสบายเพราะหลานสาวหลานเขยจ้างคนมาคอยดูแลปรนนิบัติเป็นอย่างดี
ไงละมึงไอ้สี ลูกค้ำลูกคูณของมึง งามหน้าดีไหมล่ะ
ยายปลางเอ่ยย้ำความเจ็บปวดของลูกเขย
แม่ก็อย่าไปตอกย้ำพี่สีเขานักเลย
มาลัยออกรับแทนสามี
มึงก็ด้วยเห็นดีเห็นงามกับผัวไปหมด เลี้ยงลูกลำเอียงรักไม่เท่ากัน แล้วดูสิตอนนี้ นางสร้อยทองมันทำยังไงกับพวกมึงบ้าง
ฉันรู้แล้วแต่แม่ว่าฉันผิด สีคอตก ยอมรับว่าที่ผ่านมาตนเองทำผิดพลาดไปมาก
เออรู้ตัวว่าผิดก็ดีแล้ว ต่อไปนี้ก็ดีกับสายบัวให้มันมากๆมันเป็นลูกหลานกตัญญู มีแต่เจริญรุ่งเรืองขึ้นทุกวันทุกวัน
ยายปรางเทศนาลูกเขย ที่ตอนนี้รู้ตัวแล้วว่าที่ผ่านมาตนเองผิดพลาดแค่ไหน สีกับมาลัยเอ่ยขอโทษลูกที่เคยมองสายบัวเป็นลูกชัง แต่สายบัวไม่ถือโทษโกรธพ่อแม่ที่เคยลำเอียงกับเธอ เมื่อพ่อแม่กลับไปอยู่บ้านกับยายเธอก็แวะเวียนมาหาและสั่งให้คนงานดูแลทั้ง3คนอย่างดี ส่วนสร้อยทองนั้น ก็มีแต่เรื่องฉาวให้ชาวบ้านนินทาอยู่ตลอดแทบไม่เว้นวาย ซึ่งทุกคนในบ้านก็ปลงเสียแล้วถือว่าชีวิตใครชีวิตมัน ต่างคนต่างลิขิตชีวิตตัวเอง ไม่ใช่ฟ้าจะลิขิตมาว่าคนนั้นเกิดมาพร้อมกับความโชคดีและจะต้องได้ดีไปตลอดชีวิต หรือคนนี้เกิดมาพร้อมกับความโชคร้ายก็จะต้องอับจนข้นแค้นตลอดไป คนเราจะได้ดีหรือตกต่ำ ล้วนอยู่ที่การกระทำของตนเองทั้งนั้น